อันนี้ผมฝึกให้ในพื้นที่เพื่อเป็นการทบทวนโจทย์ที่เมื่อวานที่เรียนมาใช่ไหมอ่าจากคนที่ หัดเองที่แรกไม่เป็นเนาะแล้วคนที่ไม่เชื่อได้ว่ามันเรียนวันเดียวมันจะขับได้ไหมเนี่ยอันนี้ผมเมื่อกี้ผมก็ไปข้างนอกมาแล้วนะแต่ว่าเราจะค่อยๆทบทวนให้ผู้เรียนได้หลายแบบเพื่อให้เห็นว่าเนี่ยเขาเขาเป็นผู้หญิงนะครับเขานี่รถคันใหญ่นะดูนะ ไม่ใช่คันเล็กๆนะครับสี่ประตู อย่ากลัวว่าเราจะขับไม่ได้ครับที่ขับไม่ได้เพราะว่าเรายังถามอยู่นะครับเรายังไม่ได้ปฏิบัติเอาแอนไปเลย เดินหน้าถอยหลังโชว์สเต็ปหน่อย อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับเป็นเบื้องต้นเฉยๆว่าเขาเนี่ยควบคุมบังคับรถได้ประมาณหนึ่งแล้วแล้วผมจะถ่ายออกตอนออกถนนใหญ่หรือว่าถนนชุมชนให้ดูด้วยนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับเพื่อให้เห็นเฉยๆว่าเขาอยู่คนเดียวเขาก็ขับได้ นะครับ เดินหน้าถอยหลังฟอร์ดจะมีหกเกียร์นะครับ อ่าดูนะครับถอยหลังมาแล้วนะครับ ดูระยะตัวรถกับตัวเส้นสีดำนะครับยังมีห่างกันมากตอนนี้ผู้ขับขี่จะฝึกการใช้พวงมาลัยด้านซ้ายเพื่อให้รถมาชิดที่เส้นฝั่งซ้ายนะครับผมดูให้ดีนะครับว่าเขาจะทำได้ไหม ถ้าทำได้นะครับรถมันจะมาจอดและหยุดอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆเส้นนะครับ ดูเหมือนจะดีแล้วนะครับแต่ยังไม่ขนานเท่าไหร่ นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ทักษะคนเราไม่เท่ากันนะครับได้ดูไป แล้วก็นี่ก็เป็นการเพิ่งฝึกรอบแรกเองนะครับผม นี่ก็ได้แต่ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับนี่คือคนขับรถทั่วไปนะครับซึ่งไม่แปลกอะไร อ่ามาดูอีกรอบนึงนะครับดูอีกรอบนึง ก็มือใหม่นะครับผมเนี่ยออกตัวนะครับ ก็ฝึกเป็นพื้นฐานก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ออกไปถนนอาจจะมีอาการตื่นเต้นนะครับบางทีก็กลัวตัวเองจะเลี้ยวไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม รอบนี้ดูดีขึ้นนะครับดูดีขึ้นใกล้กับเส้นสีดำนะครับมาดูการถอยก็จะง่ายขึ้นด้วยนะครับผม ไปต่อเลย นี่ดูช่วงขนานนะครับช่วงขนานที่เส้นสีดำด้านซ้ายนะครับ ก็ถือว่าดีกว่ารอบเมื่อกี้เยอะนะครับนี่เมื่อกี้อาจจะตื่นเต้นนะครับผม วนไปหน้านะครับตอนนี้ให้ฝึกการใช้พวงมาลัยเบื้องต้นในพื้นที่ครับผม ก็คือฝึกให้มันออกตัวจนชินนะครับ เพราะว่ารถคันใหญ่ผู้หญิงนะครับ คนเดียวตัวเล็กอาจจะยังไม่ยังไม่ชินกับรถนะครับผมเป็นรถตัวเองครับต้องฝึกจนกว่าเราจะชินแหละนะครับ ให้ฝึกการเลี้ยวการอะไรก่อนที่เราจะไปทำโจทย์ที่มันยุ่งยากนะครับ เราบังคับรถควบคุมรถให้ได้ก่อนในที่ว่างนะครับ หมุนเลี้ยวได้เลย หมุนเลี้ยวขวาให้หมดเออ อย่าปล่อยคลัตช์เยอะหมุนพวงมาลัยให้เยอะเออดีมาก ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันมันจะดีขึ้นเรื่อยๆคืนพวงมาลัยด้วย เลี้ยวขวาไปเลย หมุนเยอะๆไว้หมุนเยอะๆไว้ ยังตื่นๆอยู่นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามเทปนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ดูไปเรื่อยๆอย่าลืมกดติดตามและก็ subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็สนใจเรียนโทรมาได้ที่ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองนะครับผมผมอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับตอนนี้อำเภอศรีสงครามนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลย